นมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมแด่องค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทุกรูปทุกองค์ ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงบังเกิดมีกับญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟัง และผู้ที่ติดตามรับชมตามเครือข่ายเน็ตเวิร์กออนไลน์ทั้งหลาย ญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย อาตมาภาพ ขอต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการแสงทองส่องธรรมในยามเช้า สืบสานปณิธานธรรม ท่านพระอาจารย์สารภิกขุ มอบหมายให้อาตมาภาพในนามคณะศิษยาสานุศิษย์ จันทโชโตภิกขุ สดจาก watpakdong ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตรงนี้ยมตีห้าถึงตีห้าครึ่ง ญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย รอคอยท่านตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ แต่ก็วิถีชีวิตและความเป็นไปได้ขีดเขียนไว้กำหนดไว้โยม กับภารกิจ ประจำวัน ภารกิจจรทั้งหมดนั้นเพื่อความเป็นมงคลโยม บางท่านบางคนก็สนในเรื่องของการสดับรับฟังธรรม ดื่มด่ำในการประพฤติและปฏิบัติ ก็ได้กราบรัตนนิมนต์ ไป ฉลองศรัทธาภัตตาหารโยม แล้วก็ฟังเทศนาการ ตามวาระโอกาส ที่บ้านที่เรือนโยมก็อนุโมทนา ที่สำคัญอย่างยิ่งญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลายความเป็นมงคล ของเราคือการบำเพ็ญดี ตื่นดึกลุกเช้ามาแล้วก็กราบพระ สมาทานศีล นี้ญาติโยม ที่สดับรับฟังอยู่ก็รับทราบเป็นประจำแล้วก็ปฏิบัติอยู่เสมอๆไม่ให้พลั้งเผลอไม่ให้พลั้งพลาดไม่ให้เกิดความประมาทนั้นนะความเป็นมงคล ให้มีสง่าราศีในยามเช้า และที่สำคัญอย่างยิ่ง การที่เราได้มีโอกาส ปฏิบัติในช่วงของมหาปวารณาใกล้จะออกพรรษา นับย้อนลอยถอยหลังเลยอีกประมาณสักวันสองวันนี้โยม นั้นความดีที่เราได้กระทำบำเพ็ญเก็บเล็กผสมน้อย ศรัทธา เพื่อที่จะไปเกิดความเป็นมงคลแก่ท่าน ขออนุโมทนาโยม ความเป็นมงคลนั่นแหละ มั่นใจในความดี หากว่าตั้งกัลยาณจิตตรงนี้เป็นผลโยม ดลบันดาลอภิบาลให้ท่านสำเร็จตามที่ท่านตั้งใจไว้ ก็สามารถกระทำบำเพ็ญได้เริ่มจากตัวโยมเองเลย หากว่าอาตมาภาพ เป็นส่วนหนึ่งที่นำให้ท่านทั้งหลายได้พบกับ ความสำเร็จแล้วก็ดีเป็นบุญโยมด้วย ไปร้านค้าบอกว่า ได้สร้างความเป็นมงคลก็ ไปฉันเพลสดับรับฟังธรรมก็มีสติขึ้นมีกำลังใจขึ้นโยม เพราะบางคนบางท่าน ร้านค้าตั้งอยู่กลางสี่แยกโยม เคยรู้จักมักคุ้นไม่เคยนิมนต์ไป แต่ก็สนทนาธรรมอยู่บ่อยครั้ง พอได้พูดได้คุยปรับความคิดปรับ ทัศนคติ ปรับวิธีการ ปรับวิธีการประพฤติและปฏิบัติ เพราะธรรมะของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงลิขิต ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายไว้หมดแล้ว ถ้าหากทำดีรอบคอบชอบแล้วในการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ดีอยู่เสมอก็จะเจอกับความสำเร็จ เว้นจากความประมาทเสีย แต่หากว่าวิถีชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้หนึ่งผู้ใดใครก็ตาม ที่ยังประมาทมัวเมา ก็จะยังความทุกข์ความโศกเศร้าให้เกิดขึ้นได้ โดยไม่ต้องสงสัย อนาคตเป็นสิ่งที่เรากำหนดได้โยม กำหนดอย่างไร ก็กำหนดวันนี้ ความดีนี่แหละมันจะกำหนดให้ ส่งผลถึง อนาคตข้างหน้า เหตุที่กล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่า อนาคตังสยานญาณะในอนาคต อย่างรู้โดออกบอกตน คนธรรมก็เห็นตน เห็นตนก็เห็นธรรม เห็นธรรมก็เห็นความจริง เห็นเป็นปัจจุบัน ตามจริงถ้าหากว่าเรากำหนดดีในขณะนี้ ไม่ต้องไปนึกตรึกตรองว่ามองข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ก็ทำดีในขณะนี้ก็จะกลายเป็นอดีตที่ดี จารึกบันทึกไว้ แม้ล่วงลับดับขันไป และความเป็นมงคลที่เราคิดดีพูดดีทำดีในขณะนี้สดับรับฟังทำในทุกๆเช้าในขณะนี้ก็จะส่งผลให้เราได้พบกับ ความเป็นมงคล ดันก็อนุโมทนา ต่อเจ้าภาพที่อยากจะสดับ ฟังธรรม และความเป็นมงคลก็เกิดขึ้น และความสำเร็จก็ตามมา แต่หาใช่ว่าอาตมาภาพจะยังให้ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นอยู่ที่บุญ สุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญ จิตตังสุโข อุจโยการสั่งสมดูจิตของเราก็นำความสุขมาให้ได้โยม นะขออนุโมทนาครับโยม แล้วก็เตรียมกลับมาสดับรับฟังธรรม เรียกว่า เทศนา หาความดี สั่งสมบ่มบารมี แบ่งสรรปันดีให้แก่กันและกัน คนดีต้องอย่างนี้โยมนะ แบ่งสรรปันดี สั่งสมความดี เอื้อเฟื้อเกื้อกูลคนดี และแบ่งสรรปันบอกกันไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเริ่ม ออกมหาปวารณาออกพรรษาแล้ว เทศกาลงานเดียวหนึ่งเดือน เทศกาลงานเดียวมีครั้งเดียวในรอบปี หนึ่งวัด หนึ่ง กฐินสามัคคี เฉพาะการเท่านั้น หนึ่งเดือนก็เตือนให้ท่านทั้งหลายที่จะต้อง ร่วมบำเพ็ญ สืบสานปณิธานธรรมของพระบรมศาสดา พระธรรมวินัยนี่เป็นหัวใจ นั้นเราก็เป็นผู้หนึ่งที่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัย ในการทอดผ้ากฐินสามัคคีหนึ่งการ เฉพาะการหนึ่งเดือน เท่านั้นนอกเหนือนั้นไม่เป็นการทอดกฐินโยม ปีหนึ่งมีครั้งเดียว นั่นการที่โยมได้รับหลายที่มีดีหลายแห่ง ได้แบ่งสรรกันไป เราบ้างเขาบ้างโยม แบ่งสรรปันบุญ จะมากจะน้อยก็ตามกำลังเถอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีโอกาสบำเพ็ญไว้ เพราะอย่างน้อยเป็นเครื่องรับรองได้มีปราณิสงส์เป็น เทวตาบุคคลในปัจจุบันนี้ห้าร้อยชาติแล้ว นั่นคือกองบุญที่เราตั้งกัลยาณจิต มีศรัทธาสำริดที่จะปวารณาไว้ อานิสงส์เกิดขึ้นทันที มีธงนำทาง มีธงนำชัย ให้เราได้ครองตัวครองตนเป็นเทวตา ธรรมอยู่แล้ว เพราะผู้ที่จะ สั่งสมบุญใหญ่ จำเป็นที่จะต้องขัดเกลาจิตใจ ศีลก็ต้องเรียบร้อย จิตก็ต้องเรียบร้อย เพราะจะสงเคราะห์ในพระธรรมวินัยอันสำคัญ นี่ ในเรื่องของความเป็นมงคล ที่โยมท่านสาธุชนทั้งหลายมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาปรนนามาโยมดีใจโยม บางคนปลื้มใจได้มีโอกาสเห็นได้มีโอกาสสดับรับฟังธรรม ก็ ขอความเป็นมงคลนี้จงเกิดขึ้นแก่ท่าน ทุกครอบครัวและที่สำคัญอย่างยิ่งญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย การไม่ประมาทนำพาให้ท่านทั้งหลาย ไม่พลักพลากจากความดี หลีกลี่หนีความประมาท หากว่าชีวิตเราสักวันหนึ่งวันใดได้มีโอกาสล่วงลับดับขันไป ไม่วันนี้ก็วันหน้าเนี่ย ก็เป็นอนิจจังอนิจจาสรรพสิ่งทั้งหลายมันเป็นไปอย่างนี้ตามกฎของธรรมดาของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติธรรมดามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไตรลักษณ์กฎของธรรมดาของสรรพสิ่งอยู่ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นความจริง ไม่คงอยู่ไม่แน่นิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าอะไรล้วน แปรเปลี่ยน ไม่สถิตไม่เสถียรประจักษ์แจ้ง ที่เห็นที่หายโดยสำแดง ยื้อไม่อาจแย่งอย่างยั่งยืน มิอาจเกิดขึ้นย่อมมีการเกิดก่อ ร่ำไห้หัวเราะอย่าขัดขืน คืนวันผันผ่านเปลี่ยนวันคืน โดยไม่อาจฝืน ผ่านคืนวัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ ใช่ตั้งอยู่ เราต่างรับรู้ความเปลี่ยนผัน แม้ไม่รู้เท่าไม่รู้ทัน มันยังเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ แน่นอนทั้งหมดเพื่อดับไป สรรพสิ่งเลื่อนไหลในวิถี เป็นความไม่แน่นอน มิไม่มี โดยไม่อาจหลีกหนี ไม่อาจพ้น เกิดขึ้นตั้งอยู่เพื่อดับไป นิ่งงันเอ็นไหวอยู่ในหน หมุนเวียนเปลี่ยนผันทุกตัวตน เพื่อไปสู่ผลสิ้นตนตัว ไม่เที่ยงไม่แท้ไม่ทนทาน ทุกตัวทุกตนทุกรายหัว เกิดขึ้นตั้งอยู่เพื่อดับไป นิ่งงันเอ็นไหวอยู่ในหน หมุนเวียนเปลี่ยนผันทุกตัวตน เพื่อไปสู่ผลสิ้นตนตัว ไม่เที่ยงไม่แท้ไม่ทานทน ทุกตัวทุกตนทุกรายหัว ในทุกความกล้าทุกความกลัว ทุกเวียนย้อนยั่ว ทั่วชั่วดี อนิจจัง ทุกขังอนัตตา ไตรลักษณ์กฎธรรมดาทางต่างวิถี มิอยู่ในความ มิไม่มี เป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนี้ ล้วนเปลี่ยนแปลง แสดงความเป็นมงคล ให้เห็นแต่เช้าว่า พระไตรลักษณ์มันเกิดขึ้นทุกขณะจิต จงเพ่งพินิจพิจารณาให้เหมาะสมญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย อนามภาพจันทโชโตภิกขุ สดจากวัดปากดง ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี สืบสานปณิธานธรรมท่านพระอาจารย์สาระ ปรารภบอกกล่าว เล่าบุญ นำข้อคิดสะกิดเตือนใจ มาปรารภบอกกล่าวต่อท่านทั้งหลาย เก้าสี่ห้า ทอศูนย์หนึ่ง มินบุรีแห่งนี้เป็นประจำทุกวันโยม ญาติโยมท่านใดที่เปิดเครื่องหมุนคลื่นมาโยม พักลงคลื่นนี้ เก้าสี่ห้า นิยม เพราะ อาตมาภาพสดจากวัดนี่ อยู่ใกล้ๆนี้ได้ยินเสียง ท่ามกลางแห่งท้องทุ่งโยม และเงียบสงัดดีเหมือนกันเนี่ยพอสมควร แต่ก็ปิดหน้าต่างไว้โยม ปิดหน้าต่างข้างนอกแต่เปิดหน้าต่างข้างใน เพื่อที่จะรับกระแสทานกระแสจิตกระแสธรรม โยมก็ต้องเปิดรับรับด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าไม่เปิดรับคลื่นมันก็ไม่ตรงกันชั้นใด จิตต่อจิตใจต่อใจมันก็ไม่ตรงกัน เพราะความเกิดขึ้นตั้งอยู่ในจิตความคิดของเราไม่ตรงกันแล้ว มันคงเป็นความจริงยาก แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม ทั้งหลาย หากว่าการปวารณาบุญของเรา เสียงกบเขียดร้องนี่แสดงว่าฝนตกโยม ก็ตกตั้งแต่หัวค่ำแล้วโยมเนาะ ได้มีโอกาสไปแสดง สังเวชธรรม งาน สวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพ มีการเกิดแก่เจ็บตายกันเป็นเรื่องธรรมดาหลายงานโยม เสาร์อาทิตย์ ทั้งใกล้และไกล บินไปไกลอยู่ทั้งเชียงมงเชียงใหม่ แต่ก็ส่วนมากแล้วก็อายุยืนอยู่ แปดสิบกว่าทั้งนั้นเลย นั่นพ่อคุณแม่คุณทั้งหลายญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่าน ผู้ฟังทั้งหลาย ญาติโยมที่ได้รับปรับฟังธรรมโดยเฉพาะคุณพ่อคุณสวัสดิ์นี่ ทั้งสามีและภรรยาอายุเจ็ดสิบแปดสิบทั้งนั้นโยมเนาะ อาตมาภาพ มีโอกาสนำความเป็นมงคล ไปปลูกฝังยืนหยัดศรัทธา ทำบุญมาหมดโยมใจเลื่อมใสใจศรัทธาและทำบุญทั้งครอบครัว มีพลั่วก็อยากจะให้มีจอบก็อยากถวาย มีเสียมก็อยากให้ เพื่อที่จะให้เป็นบุญกุศลมาถักมาถาง หญ้าป่า รกชัฏทั้งหลายก็ได้นำมาใช้โยมรถเข็นอิฐหินดินปูนทรายก็ใช้ได้ โยมก็ให้มาสิ่งที่พอมี ที่มาแบ่งสรรปันดีได้ก็อนุโมทนา ระลึกนึกถึงอยู่โยม และที่สำคัญอย่างยิ่งญาติโยมที่ จารึกบันทึกความดีกระเบื้องคนละแผ่นนี้โยม แผ่นละสองร้อยบาทรวมสองร้อยแผ่น ก็ได้เจ้าภาพปรณามา เมื่อศุกร์ที่แล้ว ญาติโยมท่านสาธุชนผู้ใดใครที่พอที่มีศรัทธา มีกำลังพอแก่กล้า ที่จะภาวนาได้โยม ขอเวลาเวลาโยมทาง เจ้าภาพ ตนานี้ออกอากาศนี้โยม มอบหมายให้ท่านทั้งหลายเวลาเวลานี้ เป็นเวลาธรรม ที่ประพฤติและปฏิบัติธรรมไปด้วย และกำหนดจิตเพ่งพินิจพิจารณาธรรมไปด้วยว่า สิ่งต่างๆทั้งหลายมัน ความเป็นมงคลจะเกิดขึ้นตรงไหนก่อน ความเป็นมงคลเกิดจากที่เราคิดดีก่อน คิดดีเนี่ยตรงเจาะลึกลงไปใส่แว่นขยายลงไปจิตคิดดีได้ต้องมีพื้นฐานที่ดีตรงไหน มีพื้นฐานที่ดีตรงฝึกหัดเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไข ให้มันถูกต้องถูกธรรมอย่าง ถูกต้องถูกธรรมตรงที่เรามี สัมมาทิฏฐิคือคิดดีในทางที่ชอบ ประกอบในความ หมั่นฝึกฝน ดูจิตพิจารณาธรรมของเราของตน บุญกุศลก็จะเกิดขึ้นแก่ตัว จะได้ละชั่วออกจากจิต จะได้เพ่งพินิจพิจารณาธรรมให้ถูกต้อง นี่ก็เริ่มต้นจากตรงนี้โยมเนาะงั้นผู้ใดใครที่พอมีกำลังโยมจด รายการไว้หาอาตมาภาพสักนิดโยมเรื่องของ จะเป็นการบูชากระเบื้องโยมเนาะให้หรือเรื่องในเรื่องของศรัทธา ฝนตกแล้ว มันรั่วลงมาก็ทำให้ กุฏิของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรนั้นเดือดร้อน จำวัดไม่ได้นอนไปไม่ไหวปฏิบัติธรรมไม่สามารถต่อเนื่องได้มันกังวลโยม เมื่อเวลากังวลแล้วมันก็เกิดทุกข์ แล้วเกิดทุกข์มาก็ต้องแก้ไขก็ต้องขยับไว้โยม นี่ก็ความลำบากญาติโยมที่ปวารณาไว้อาตมาภาพรับทราบแล้วก็อนุโมทนาให้ท่าน ได้รับรู้ ที่จะร่วมด้วยช่วยกันโยมเนาะ ฉะนั้นกระเบื้องร่วมสองร้อยแผ่น ไม่ถึงแล้วละโยมตอนนี้ก็เหลือสักร้อยกว่าแผ่นได้ แล้วก็โยมที่ปวารณาไว้และร่วมบุญกันมา ยืนหยัดศรัทธาคนละ ห้าแผ่นหรือเป็นเงินก็คนละห้าร้อยบาทบ้าง สองร้อยบาทบ้าง สองพันบาทบ้างอนุโมทนา รับทราบหมดโยมและที่สำคัญญาติโยมที่โอนจตุปัจจัย ไตยธรรมในการบำเพ็ญบารมีนั้นมีอยู่สองสามทางด้วยกันโยมที่เราจะ ได้บำเพ็ญบุญมาร่วมกันก็คือในเรื่องของทางธนาณัติพัสดุนะโยมธนาณัติพัสดุจาหน้าสองว่าจันทโชโตภิกขุก็ได้ หรือจาหน้าสองว่าเจ้าวาดก็ได้ หรือจาหน้าสองว่าวัดปากดงเลยก็ได้โยม ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีรหัสไปรษณีย์เจ็ดสองหนึ่งสองศูนย์ นี่เป็นธนาณัติหรือจดหมายโยมตามไทยอนุโมทนายืนหยัดศรัทธามา และที่สำคัญญาติโยมของงดในเรื่องของนำปัจจัยใส่ซองมาโยม อาตมาภาพเคยปรารภแล้ว ว่านำปัจจัยใส่ซองยี่สิบบาทแล้วถ่ายคำอธิษฐานมาเต็มกระดาษหน้า เอ สี่ หายโยม ในทุกสังคมมีทั้งคนดีและคนไม่ดีโยมอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนก็จะจนใจศรัทธา มาไม่ถึงโยมเป็นธนาณัติดีกว่าเนาะ หรือออนไลน์ที่โยมพอทำได้ ก็เขียนจดหมายเป็นธนาณัติมา ที่สะดวกโยมอย่าใส่ปัจจัยในซองนะโยมนะหาย ก่อนมาถึงก็ซองเปิดหมดแล้วโยมนะ และที่สำคัญโยมท่านไหนที่สะดวกในเรื่องของธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารออมสินโยมเออธนาคารกสิกรไทย โอนเงินบัญชีผ่านธนาคารกสิกรไทยสาขาเดิมบางนางบวช เลขที่บัญชีหนึ่งเก้าแปด สองสองหก ศูนย์หนึ่งสองศูนย์โยม หนึ่ง เก้า แปด สอง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ เป็นบัญชีธนาคารกสิกรไทยโยม เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้โอนจตุปัจจัยมายืนหยัดศรัทธาช่วยมุงหลังคาให้อาตมาภาพโยม อันนี้ก็ขออนุโมทนาแจ้ง ให้ท่านผู้ฟัง และท่านผู้ที่สามารถ อนุโมทนามาได้ตามกำลังนี้โยมเนาะ มีหลายกองบุญอยู่โยม แต่ก็ ในเรื่องของปล่อยชีวิตสัตว์โคกระบือ ปล่อยนกขึ้นฟ้าปล่อยปลาลงน้ำในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ก็ร่วมบำเพ็ญความดีมา มีหลายรายการโยม แล้วก็ที่เคยปรารภบอกกล่าวให้โยม ได้โอนปัจจัยมาส่วนของธนาคารกรุงไทย โยมอาจจะสะดวกธนาคารกรุงไทยก็เรียนเชิญโยม ธนาคารกรุงไทยก็สาขาเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ให้เราได้มีโอกาส สดับรับฟังธรรมแล้วก็โอนจตุปัจจัยมาร่วม สั่งสมบ่มความดีที่ธนาคารนี้ก็ตามโยมแม่อาตมาภาพได้ ปรารภต่อท่านทั้งหลายในเรื่องของจตุปัจจัยผ่าน บัญชีธนาคารทุกธนาคาร มีเลขที่บัญชีมี หลักฐานยืนยันให้เจ้าภาพได้ทราบถึงเงินเข้าบัญชีตามเวลา โอนมาแล้วก็อย่าลืมแจ้ง โทรศัพท์มา บอกสักนิดโยมถ้าไม่งั้นศรัทธามันติดอยู่ตรงนั้น ก็รับทราบแต่เพียงว่าปัจจัยโยมเข้าบัญชีแต่ไม่รู้ว่าปัจจัยนี้ไปใช้กองบุญไหนจะจัดให้ถูกต้องตามความประสงค์ของท่านโยมเนาะ อาตมาภาพรับทราบทุกกองบุญโยม จดไว้นิดนึงฝากไว้บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาเดิมบางนางบวช เก้า แปด ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ แปด โยมธนาคารกรุงไทยนะสำหรับญาติโยมที่ สะดวกในการโอนบัญชี ฝากไว้ตอนท้ายว่าโอนปัจจัยแล้วอย่าลืมโทรมาแจ้งสักนิดนึงจะได้ยืนหยัดยืนยันในเรื่องของศรัทธาของท่านไม่ตกหล่นตกหาย ทางวัดได้รับแน่นอนโยมอาตมาภาพจันทโชโตภิกขุได้รับ